ห้องสำหรับคนตาย ปู หญิงสาววัยทำงาน ย้ายเข้ามาอยู่ห้องเช่าชั้น สาม ย่านรัชดา ค่าเช่าถูกแปลกๆ ทั้งที่อยู่กลางเมือง ใกล้รถไฟฟ้า เธอถามเจ้าของห้องว่า ทำไมราคานี้ล่ะคะ เจ้าของตอบเพียงว่า ถ้าคุณไม่รบกวนเขา เขาก็จะไม่รบกวนคุณ ปูคิดว่าแค่คำขู่หรือล้อเล่น จึงไม่สนใจ และย้ายเข้าทันที คืนแรก ทุกอย่างเงียบสงบ คืนที่สอง ปูเริ่มได้ยินเสียงคนลากของกลางดึก เหมือนมีใครกำลังย้ายของด้านบน ทั้งที่ห้องชั้นสี่ไม่มีคนอยู่ คืนที่สาม เธอฝันเห็นผู้ชายหน้าซีด นั่งหันหลังให้ พึมพำว่า ห้องนี้ของฉัน ฉันตายที่นี่ เมื่อเธอตื่นขึ้นมา ก็พบว่าหน้าต่างเปิด ทั้งที่ล็อกแน่นเมื่อคืน และมุมหนึ่งของห้อง มีน้ำหยดสีดำไหลจากเพดานลงมา ปูเริ่มสืบจากแม่บ้านอพาร์ตเมนต์ และพบว่าห้องที่เธออยู่ เคยมีชายคนหนึ่งผูกคอตายเมื่อ ห้า ปีก่อน เจ้าของห้องไม่เคยทำพิธี ยังคงเปิดให้เช่าต่อๆมา และที่น่ากลัวคือ ทุกคนที่เคยมาเช่าห้องนี้ อยู่ไม่เกิน สาม เดือน บางคนลาออกจากงาน บางคนคลั่ง บางคนหายไปเลย คืนนั้น ปูตัดสินใจแพ็คของเพื่อย้ายออก แต่เธอกลับเจอกระดาษโน้ตใต้ประตู เขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า เธอก็จะไปเหมือนพวกมันสินะ งั้นอยู่เป็นเพื่อนกันก่อน คืนนี้ เสียงประตูล็อกเองจากด้านใน และปูก็หายไปจากอพาร์ตเมนต์หลังจากวันนั้น ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณที่อยู่ฟังจนจบครับ